งานครับช่างบ๋อเพลาลอย อันนี้เป็นกระบะยกดำ อ่อนเดียวยกสูง ซุ้ม
ไม่มีเอาตัวเต็งไม่มีอ่ะ รถอะ
ตกเตงไม่มีบูทมีแต่ธรรมดา
อ่า
ใส่เพลาลอยตัดต่อเฟืองท้ายเดิมครับแปลงใช้เบรกเดิมของรถ อันนี้แปลงเป็นน็อตเล็กลูกค้าแม็กเพลาลอยมาใส่ครับ
ครับ
ล้อใจแอนขอบ 15
แล้ว
รถลูกค้าเป็นตัวยกสูงครับ4x4กระบะยกดำ ย้ายแหนบลงล่าง ล้อขุบหายไปเลย <laughs> นี่ต้องเอาล้อหน้าเข้า
ตรงนี้ก็เหมือนกันของวิโก้ทำมาทำเหมือนธรรมดาแล้วมัน
สายยอดล้อหุบ กระบะยกดำครับนี่ สเปาดาวเรียบร้อยเพิ่มความแข็งแรง
ครับจานเดียวครับเดี๋ยวขึ้น
แหนบลูกค้า
แต่ขึ้นก็ได้
เอามาเอง
ครับ
จัดมาเองแล้ว
ต้องถอดลูกถอดของเก่าไป
ก็ถอดลงครับได้ครับก็มาครับมันดีกับมือเราหนักเนี่ยมันก็มี
มันข้างต่อข้างเลยใช่ไหม
ครับใช่เนี่ยตีกระจุดสองจุดเนี่ยมันก็จะหลวมเอาไปก็ใส่ได้พอดีเลย
กว่าซื้อฝาครอบมาใส่ด้วย ไททีเนียม เสร็จเรียบร้อย
ใส่2.5 ตันนี่ไง น้อยจัง
ล้อหน้าได้2 ตันครึ่งกับสองข้างบริ5 ตันไง